สวัสดีค่ะ อยู่กับฟาร์มนะคะ วันนี้เจอกันกับแบบประกันสุขภาพสบายกระเป๋านะคะ ซึ่งตัวนี้ค่ะเป็นแบบประกันในส่วนของสัญญาเพิ่มเติมนะคะ ถ้าเกิดว่าใครมองหาสัญญาสุขภาพที่ดีแล้วก็สบายกระเป๋านะคะ แบบราคาแบบเบาๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าความคุ้มครองแบบมหาศาลนะคะ สามารถนะคะเลือกดูผลิตภัณฑ์นี้ได้ค่ะ แบบประกันสุขภาพสบายกระเป๋านะคะ ไปดูกันว่าจะให้ความคุ้มครองอะไรบ้างค่ะ ในส่วนของสบายกระเป๋านะคะ ตัวนี้ค่ะ ให้ความคุ้มครองเป็นล้านๆเลยนะคะ แต่ว่าราคาค่ะจ่ายแค่ไม่ถึงหมื่นนะคะ ตัวนี้ค่ะ ค่าเอ็กซเรย์ค่าแลบค่าล้างไตค่าเคมีบำบัดตัวนี้ค่ะ ก็จะจ่ายตามจริงนะคะ ในส่วนของค่ารักษาพยาบาลของ ไอ ซี ยู ตัวนี้ค่ะ ก็จะจ่ายตามจริงเหมือนกันนะคะ ถ้าเกิดว่าเราเกิดอุบัติเหตุค่ะ คุ้มแล้วคุ้มอีกค่ะ เราให้ไปเลยค่ะ จ่ายตามจริงค่ะ มีบริการดูแลยามพักฟื้นให้ด้วยนะคะ ตัวนี้จะเป็นสิทธิพิเศษเฉพาะลูกค้าเท่านั้นนะคะ ในส่วนของกลุ่มเป้าหมายนะคะ คือกลุ่มคนวัยทำงานค่ะ อายุตั้งแต่ สามสิบห้า จนถึง สี่สิบห้า ปีนะคะ มีรายได้ต่อเดือน สองหมื่น บาทขึ้นไปค่ะ หรือผู้ที่ต้องการแบ่งเบาภาระค่ารักษาพยาบาล และการสูญเสียรายได้จากการเจ็บป่วยด้วยโรคร้ายแรงนะคะ ตัวนี้จะเป็นกลุ่มเป้าหมายของเราค่ะ แผนความคุ้มครองค่ะ ตัวนี้จะมีทั้งหมดกี่แผนคะ แปด แผนใช่ไหมคะ ก็คือเริ่มตั้งแต่แผน ห้าร้อย หนึ่งพัน หนึ่งพันห้าร้อย เลยค่ะ ไล่ไปจนถึงแผน สี่พัน เลยนะคะ ตัวนี้ค่ะ ก็จะมีค่าอะไรให้ได้บ้างคะ หนึ่งเลยค่ะ ค่าชดเชยรายได้ต่อวันนะคะ ตัวนี้ค่ะ คือจะจ่ายให้กับตามแผนที่เราเลือกไว้เลยค่ะ ถ้าแผน ห้าร้อย ก็ได้ ห้าร้อย แผน สามพันห้าร้อย ก็ได้ สามพันห้าร้อย นะคะ กรณีของผู้ป่วยในที่ต้องเข้าพักรักษาตัวในห้อง ไอ ซี ยู ตัวนี้ค่ะ ถ้าเกิดว่าแผน ห้าร้อย ค่ะ ก็จะได้ หนึ่งพัน บาทนะคะ ในส่วนของผู้ป่วยในกรณีเจ็บป่วยด้วยโรคร้ายแรงค่ะ ไม่ว่าจะเป็นมะเร็งนะคะ การปรับเปลี่ยนอวัยวะ การที่เป็นสโตรกนะคะ ตัวนี้ค่ะ ก็จะจ่ายให้เหมือนกันนะคะ มีความคุ้มครองให้เหมือนกันค่ะ ขึ้นอยู่กับแผนที่เราเลือกมานะคะ ถ้าเราเลือกแผน หนึ่งพัน ก็จะได้ไป สองร้อย ค่ะ ในส่วนของตัวนี้ ถ้าเราเลือกแผน สี่พัน ก็จะได้ไปที่ แปดพัน บาทค่ะ ถัดมาค่ะ ค่าชดเชยรายได้นะคะ ในส่วนของกรณีการผ่าตัดใหญ่ค่ะ แผน ห้าร้อย จะได้ ห้าพัน บาทค่ะ การผ่าตัดซับซ้อนค่ะ แผน ห้าร้อย ก็จะได้ที่ หนึ่งหมื่น บาทนะคะ ตัวนี้ก็จะลดหลั่นกันไปตามแผนเหมือนกันนะคะ ในส่วนของผลประโยชน์เงินก้อนตัวนี้ค่ะ จะเห็นว่าถ้ามีกรณีทุพพลภาพถาวรสิ้นเชิงค่ะ ก็จะมีเงินในส่วนที่เป็นเงินก้อนชดเชยเข้ามาให้เราด้วยนะคะ ในส่วนของแผน ห้าร้อย ค่ะ ก็จะได้ไปเลยค่ะ กี่เท่าคะ สิบ เท่าถูกไหมคะ ไม่ใช่ค่ะ หนึ่งร้อย เท่าเลยนะคะ ก็คือ ห้าหมื่น บาทนะคะ ตัวนี้ค่ะ ในส่วนของการเสียชีวิตค่ะ จะให้ไปทั้งหมด สิบ เท่านะคะ ก็คือจะได้ไปที่ ห้าพัน บาทสำหรับแผน ห้าร้อย นะคะ มาดูนะคะ ตัวอย่างกันนะคะ เรายกตัวอย่างแผน สองพัน นะคะปึ๊บอ่ะนี่จ้ะนะ แผน สองพัน ค่ะ ยกตัวอย่างมาเลยนะคะ ชดเชยรายวันตัวนี้ค่ะ จะได้เท่าไหร่คะจะได้หนึ่งเท่าก็คือจะได้ตามจำนวนแผนของเราใช่ไหมคะ ค่าชดเชยกรณี ไอ ซี ยู ค่ะ ตัวนี้ค่ะ ก็คือจะได้อะไรคะ สี่พัน บาทค่ะ สองเท่าค่ะ ถ้าเกิดว่ามีค่าชดเชยกรณีเจ็บป่วยร้ายแรงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะได้ไปอีกเท่าไหร่คะ สี่พัน บาทนะคะ นี่ค่ะปึ๊บป้างไปเลยนะจ๊ะ ในส่วนของการผ่าตัดใหญ่ค่ะ สิบ เท่าค่ะ สองหมื่น นะคะ การผ่าตัดซับซ้อนค่ะ ยี่สิบ เท่าคือ สี่หมื่น นะคะ ในส่วนของกรณีทุพพลภาพถาวรสิ้นเชิงที่ฉันบอกไปว่าให้ความคุ้มครองไปเลย หนึ่งร้อย เท่าใช่ไหมคะ ก็คือจากแผน สองพัน ก็คือจะให้ความคุ้มครองในส่วนของทุพพลภาพถาวรสิ้นเชิงเนี่ยอยู่ที่ สองแสน บาทนะคะ นี่ค่ะ แต่ถ้ามีการเสียชีวิตค่ะ จะให้แค่ สิบ เท่านะคะ ก็คือเป็นเงิน สองหมื่น บาทค่ะ ถัดมาค่ะ นี่จะเป็นตารางของผู้ป่วยในหรือ ไอ พี ดี นะคะ ถ้าเกิดว่าเรายังอยู่ที่แผน สองพัน นะ เราจะให้ในส่วนของค่าห้องค่าอาหารค่าบริการในโรงพยาบาลตัวนี้ค่ะ ก็คือจะเป็น สองพัน บาทตามแผนที่เราเลือกไว้ค่ะ ในส่วนของค่าบริการทางการพยาบาลตัวนี้ค่ะ จะอยู่ที่ ห้าร้อย บาทค่ะ ค่าห้องค่าอาหารหรือค่าบริการในโรงพยาบาลตัวนี้ค่ะ จะจ่ายตามจริงนะคะ ทีนี้ค่ะ ในส่วนของค่าแพทย์ค่ายากลับบ้านค่ะ จะอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทนะคะ ในส่วนของค่ารักษาพยาบาลในรายการอื่นๆนะคะ ตัวนี้จะจ่ายตามจริงเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการวินิจฉัยหรือการบำบัดรักษาค่ะ การให้สารอาหารทางหลอดเลือดหรือว่าค่ายาต่างๆนะคะ ค่าเวชภัณฑ์ตัวนี้ค่ะ ก็จะจ่ายตามจริงนะคะ ตัวนี้ค่ะ ถัดมาค่ะ ในส่วนของผลประโยชน์ในกรณีที่ไม่ต้องเข้าพักรักษาตัวเป็นผู้ป่วยในนะคะ ก็จ่ายตามจริงเหมือนกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นค่าเคมีบำบัด ค่าฉายแสงต่างๆนะคะ ค่าล้างไตค่ะ ก็จะจ่ายตามจริงนะคะ ค่ารักษาพยาบาลฉุกเฉินค่ะ หรือว่าการฉายรังสีต่างๆ การตรวจวินิจฉัยต่างๆนะคะ ที่อยู่ในห้องแลบหรือห้องปฏิบัติการตัวนี้ค่ะ ก็จะจ่ายตามจริงนะคะ โดยนะคะ วงเงินความคุ้มครองต่อรอบปีกรมธรรม์นะคะ จะอยู่ที่ หนึ่งล้านบาทค่ะ ถัดมาค่ะ เงื่อนไขการพิจารณาการรับประกันภัยนะคะ อายุของผู้เอาประกันภัยเนี่ยก็คือจะเริ่มที่ สิบเอ็ด ปีจนถึง หกสิบเก้า ปีนะคะ ต่ออายุสัญญาได้ถึง แปดสิบเก้า ปีนะคะ คุ้มครองถึงอายุ เก้าสิบ ปีค่ะ จำนวนเงินผลประโยชน์สูงสุดนะคะ อยู่ที่ หนึ่ง ล้านบาทนะคะ และสามารถซื้อสัญญาเพิ่มเติมนี้ได้เพียง หนึ่ง ฉบับเท่านั้นนะคะ สัญญาหลักที่สามารถแนบได้นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของสัญญาหลักทุกแบบเลย ที่จำนวนเงินเอาประกันภัยสูงมากกว่า หนึ่งแสน บาทนะคะ ในส่วนของสัญญาเพิ่มเติม ในส่วนของสัญญาหลักนะคะ ที่นะคะมีการชำระเบี้ยไม่เกิน ห้า ปีนะคะ ตัวนี้ก็จะไม่สามารถแนบในส่วนของสัญญาเพิ่มเติมนี้ได้นะคะ งวดการชำระเบี้ยนะคะ ก็จะแบ่งเป็นรายเดือน ราย สาม เดือน หก เดือน รายปีแล้วแต่เราต้องการเลยนะคะ แต่ปีแรกอย่าลืมว่า ต้องอะไรคะ ต้องชำระเป็นรายปีเท่านั้นนะคะ การตรวจสุขภาพนะคะ ในส่วนของผู้ประกันภัยที่อายุ หกสิบเอ็ด ปีจนถึง หกสิบเก้า ปีนะคะ จะต้องตรวจสุขภาพตามเกณฑ์มาตรฐานหรือว่าตามเกณฑ์ของบริษัทด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ เอ็ม ยู ดี เอ็ม ยู ซี เอ็กซ์ อาร์ หรือว่าในส่วนของ บี บี แอล ตัวนี้ค่ะ เราจะต้องตรวจตามเกณฑ์นี้นะคะ ถัดมาค่ะ ข้อยกเว้นนะคะ ความคุ้มครองตัวนี้ค่ะ หนึ่งเลยนะคะ ก็คือการรักษาที่ไม่ใช่ทางการแพทย์แผนปัจจุบันค่ะ คือเราไปเลือกในส่วนของแพทย์แผนทางเลือก ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของกายภาพบำบัดนะคะ หรือการจะเป็นในส่วนของแพทย์แผนไทย แพทย์แผนจีน อะไรเงี้ยค่ะ ตัวนี้ค่ะจะไม่อยู่ในความคุ้มครองนะคะ การตรวจสุขภาพ การร้องขอเข้าอยู่รักษาตัวในโรงพยาบาล หรือการร้องขอเข้ารับการผ่าตัดพักฟื้น เพื่อให้มีผู้ช่วยดูแลค่ะ หรือว่าอะไรก็ตามนะคะ ที่ไม่เกี่ยวข้องกับโรคที่เป็นสาเหตุของการรับตัวไว้ในโรงพยาบาลค่ะ ตัวนี้ค่ะเราจะไม่ให้ความคุ้มครองนะคะ ถัดมาค่ะ มาดูตัวอย่างกันบ้างนะคะ ผู้เอาประกันภัยค่ะ อายุ สามสิบห้า ปีนะคะ เป็นเพศชายค่ะ ทีนี้ค่ะ เบี้ยประกันภัยของเขานะคะ เขาเริ่มทำตอนอายุเท่าไหร่คะ สามสิบห้า ใช่ไหมคะ สัญญาหลักที่เขาได้ก็คือ สี่ เท่าไหร่คะ สี่พันหกร้อยหก บาทนะคะ ตัวนี้ของสัญญาหลักจะเห็นว่าสัญญาหลักเบี้ยจะเท่าเดิมตลอดสัญญาเลยนะคะ ให้จำไว้ว่าเบี้ยสัญญาหลักจะเท่าเดิมนะ ในส่วนของสัญญาเพิ่มเติมค่ะ เบี้ยจะเพิ่มขึ้นทุกๆห้าปีนะคะ แล้วแต่กรมธรรม์หรือเพิ่มขึ้นตามที่บริษัทเขากำหนดมาให้ค่ะ ในส่วนของเบี้ยประกันสัญญาเพิ่มเติมค่ะ ตัวนี้ค่ะ ตอนอายุ สามสิบห้า ค่ะ คนนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท พออายุ สามสิบหก ค่ะ จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะ โดยประมาณนะคะ ตัวนี้ค่ะ จะเป็นอัตราเบี้ยที่เขาจะต้องจ่ายนะคะ ในแต่ละปีค่ะ ก็คือจะเป็นเงินของสัญญาหลักบวกกับเงินของสัญญาเพิ่มเติมนะคะ ก็คือจะเป็นตัวนี้ค่ะ นี่บวกกันนะคะ บวกกันนะคะ ของแต่ละปีที่เขาจ่ายไปค่ะ อันนี้ค่ะจะเป็นเบี้ยประกันแบบที่ไม่มีความรับผิดส่วนแรกค่ะ ถ้าเกิดว่ามีการรับผิดส่วนแรกนะคะ เบี้ยจะถูกลงนะคะ ดูตรงนี้ไว้นะคะ หมื่นสี่พัน ถูกไหมคะ ตอนอายุ สามสิบห้า อ่ะ มาดูนะคะ ตอนอายุ สามสิบห้า ถ้าเกิดว่าเขามีความรับผิดชอบส่วนแรก สามหมื่น บาท เบี้ยจะถูกลงจาก หมื่นสี่พัน ลงมาที่เท่าไหร่คะ เก้าพันห้าร้อย นะคะ ก็คือลงมาประมาณ ห้าพัน บาทเลยนะคะ นี่ค่ะ การที่เรามีความรับผิดชอบส่วนแรกก็คือรับผิดชอบ สามหมื่น บาทต่อกรมธรรม์ตัวนี้ค่ะ เราจะได้นะคะ จ่ายเบี้ยในราคาที่ถูกลงนะคะ ทุกปีเลยนะคะ ราคาจะถูกลงค่ะ ทีนี้ค่ะ มาดูกันบ้างว่ากรณีผู้เอาประกันภัยนะคะ เลือกเคลมกับสวัสดิการหรือประกันสุขภาพอื่นๆเป็นที่แรกนะคะ แล้วค่อยมายื่นเรื่องเคลมกับบริษัทประกันนะคะ ตัวนี้ค่ะจะมีวิธีการดังต่อไปนี้ค่ะ ก็คือหนึ่งนะคะ ผู้เอาประกันภัยค่ะ เขาเข้ารักษาตัวในโรงพยาบาลถูกไหมคะ ปุ๊บ พอเข้ารักษาตัวเสร็จแล้วปุ๊บปุ๊บอ่ารักษามาหายแล้วก็ออกจากโรงพยาบาลค่ะ มีค่าใช้จ่ายทั้งหมด หนึ่งแส สองหมื่น บาทถูกไหมคะแล้วผู้เอาประกันภัยเนี่ยก็ได้รับสิทธิ์จากสวัสดิการอื่นๆค่ะเท่าไหร่คะ หนึ่งแสน บาทถูกไหมคะฉะนั้นค่ะมันจะเหลือเท่าไหร่คะเหลือ สองหมื่น บาทค่ะผู้เอาประกันภัยคนนี้ค่ะเขาก็เลยนำเงินเนี้ยไปเบิกสินไหมกับตัวบริษัทนะคะเพื่อที่จะเบิกเงินกลับคืนมานะคะในส่วนของ สองหมื่น บาทนี้ค่ะเขาก็จะยื่นเรื่องไปที่ในส่วนของบริษัทนะคะถ้าเกิดว่าเขามีความรับผิดส่วนแรกใช่ไหมคะตัวนี้ค่ะถ้าตามสัญญาผู้เอาประกันต้องมีความรับผิดส่วนแรกก็คือเท่าไหร่คะ สามหมื่น บาทที่บอกไปนะคะทั้งนี้ทางบริษัทนะคะเราอนุญาตให้นำค่าสินไหมที่เคยได้รับการอนุมัติสิทธิ์จากสวัสดิการอื่นๆตัวนี้ค่ะมาพิจารณาเป็นค่ารับผิดส่วนแรกได้ด้วยค่ะก็คือ หนึ่งแสน บาทตรงนี้ใช่ไหมคะนี่ค่ะสามารถนำมาเป็นค่ารับผิดส่วนแรกได้ค่ะตัวนี้ก็คือบริษัทนะคะก็จะจ่ายเท่าไหร่คะ สองหมื่น บาทนะคะให้กับผู้เอาประกันภัยตามที่เขาร้องขอสินไหมมาเลยนะคะอันนี้นะคะเป็นการเคลมกับสวัสดิการอื่นๆก่อนที่จะมาเคลมกับบริษัทนะคะมาดูกันบ้างว่าถ้าเคลมกับบริษัทเลยเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะตัวนี้ค่ะก็คือพอเข้ารักษาตัวในโรงพยาบาลเสร็จแล้วใช่ไหมคะก็รักษาหายปุ๊บค่าใช้จ่ายเท่าเดิมค่ะ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทนะคะเอาไปเบิกกับประกันเลยค่ะเต็มจำนวนค่ะ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทนะคะทีนี้ค่ะถ้าตามสัญญาหรือว่าตามที่ระบุไว้ว่าถ้ามีความรับผิดส่วนแรกคือต้องหักไปเท่าไหร่คะ สามหมื่น บาทหรือว่าต้องจ่ายไป สามหมื่น บาทถูกไหมคะฉะนั้นค่ะบริษัทจะจ่ายค่ารักษาคืนให้นะคะแก่ผู้เอาประกันภัยเนี่ยที่เท่าไหร่คะ เก้าหมื่น บาทนะคะเพราะว่าหักออกไป สามหมื่น บาทที่เป็นค่ารับผิดส่วนแรกถูกไหมคะ นี่ ความรับ ผิดส่วนแรกค่ะ นี่นะคะจำนวน สามหมื่น บาทนะคะ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทหักไป สามหมื่น บาทจะเหลือ เก้าหมื่น บาทนะคะนี่ค่ะก็จะคืนให้กับผู้เอาประกันนะคะ คืนให้กับ ผู้เอาประกันนะคะ ปึ๊บเป็นจำนวนเงิน เก้าหมื่น บาทค่ะ อันนี้ค่ะจะเป็นอัตราเบี้ยประกันรายปีนะคะแบบที่ไม่มีความรับผิดส่วนแรกนะคะนี่ค่ะก็จะขึ้นตารางมาให้เลยนะคะเบี้ยประกันก็จะอะไรคะ ก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆตามอายุถูกไหมคะนี่ค่ะเพศชายนะคะเป็นที่เท่าไหร่นะคะเพศหญิงเป็นที่เท่าไหร่อายุเท่านี้นะคะ เบี้ยต้องจ่ายเท่าไหร่อันนี้ค่ะมันก็จะขึ้นมาให้แต่ถ้าเกิดว่าเรานะคะมีความรับผิดส่วนแรกก็คือจ่ายค่า รักษาไปหรือว่าจ่ายค่าในส่วนของกรมธรรม์ไป สามหมื่น บาทถูกไหมคะเบี้ยประกันจะถูกลงตามที่ดิฉันได้บอกไปก็คือเท่าไหร่คะนี่จ้ะเห็นไหมมันถูกลงอ่ะดูช่องนี้ก็ได้ช่องอายุนี่ สามสิบหกจนถึงสี่สิบปีถูกไหมเพศชายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน เพศหญิงอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน ถูกไหมคะถ้ามีความรับผิดส่วนแรกค่ะอายุสามสิบหกปีถูกไหมคะสามสิบหกปีเพศชายจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่น เพศหญิงจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน นะคะมันจะลดลงมานะคะลดลงมา สามสี่ พันก็ถือว่าเยอะนะคะเพราะว่าเราจ่ายเบี้ยประกันไปทุกปีเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆถูกไหมคะจนจะครบกำหนดชำระเบี้ยถูกไหมคะหรือจ่ายความคุ้มครองไปเรื่อยๆนะคะเนี่ยก็จะเป็นข้อดีในส่วนของความรับผิดชอบส่วนแรกนะคะที่เราจะต้องจ่าย สามหมื่น บาทนะคะเพื่อที่จะได้เบี้ยประกันถูกลงนะคะ ในส่วนของความรับผิดส่วนแรกตัวนี้ค่ะคืออะไรล่ะคะคือจำนวนเงินที่ผู้เอาประกันค่ะจะต้องจ่ายในส่วนแรกของค่ารักษาพยาบาลนะคะโดยหักออกจากจำนวนเงินผลประโยชน์ที่ผู้เอาประกันภัยมีสิทธิ์ได้รับค่ะทั้งนี้นะคะจำนวนเงินความรับผิดส่วนแรกนะคะจะต้องไม่เกินจำนวนเงินความรับผิดส่วนแรกต่อรอบปีกรมธรรม์ตามที่ระบุในตารางผลประโยชน์นะคะมาดูกันบ้างว่าถ้าเรานะคะจะทำข้อเสนอหรือว่าจะทำนะคะตัว คิว อี ตัวนี้ค่ะเพื่อที่จะไปคุยกับลูกค้านะคะเราจะทำยังไงได้บ้างนะคะเริ่มแรกเลยค่ะเข้าไปที่ไหนคะเข้าไปที่ Agency เอ แซด เอ วาย นะคะอ่ะเปิดเข้ามาเลยค่ะ ปึ๊บ โหลดมาค่ะมันเข้ามาอย่างปังปังนะคะอ่ะใส่รหัสใส่อะไรให้เรียบร้อยนะคะ มาจ้า ค่ะ ใส่เสร็จหรือยังนะคะ ใส่เสร็จหรือยังเอ่ยนะจ๊ะคุยกับดิฉันหน่อยค่ะดิฉันเหงามากเลยนะคะ ว่ายังไงนะคะ บ้าแกก็พูดไปเนาะ เออ ไม่จริงหรอกนะอ่ะโหลดละ ปึ้ง what จะใส่อะไรเนี่ยเธอชวนฉันคุยเนี่ย ฉันใส่ผิดเลยอ่ะ เอาใหม่นะ เดี๋ยวรอฉันแป๊บหนึ่ง ถ้าฉันใส่ผิดอีกฉันจะโทษเธอนะ มาละ นี่เห็นไหมคนมันสวยทำอะไรมันก็ฟ้าประทานนะคะมาต่อมาคือที่ไหนคะเราต้องไปที่ไหนคะเราต้องไปที่ข้อมูลฝ่ายขายถูกไหมคะก็คลิกเข้าไปเลยค่ะแล้วไปที่ คิว อี ค่ะคลิกตรึกเข้าไปค่ะมันก็จะโหลดนะคะเปิงเปิงเปิงขึ้นมาหน้านี้ค่ะมีอะไรใหม่ในเวอร์ชันนี้บ้างนะคะ ถ้ามีเวลาก็อ่านไปนะคะ แต่ว่าให้เลื่อนลงมาค่ะ ตรงนี้ค่ะ เข้าใช้งาน คิว อี ออนไลน์ค่ะ คลิกเข้ามาเลยค่ะ มันจะขึ้นหน้านี้มาให้ค่ะ สีม่วงๆนะคะ บึ้ง แล้วก็คลิกตกลงค่ะ อ่า มาละ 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 เข้าไปที่ไหนต่อคะ เข้าไปที่การทำใบข้อเสนอนะคะ คลิกตึ๊กเข้าไปค่ะ เอ๊ะ คลิกตึ๊กเข้าไปค่ะ มาละ โหลดละ โหลดละ นี่ มันก็จะขึ้นหน้านี้มาให้นะคะทาดา เราต้องทำอะไรต่อคะ เราจะต้องกรอกข้อมูลรายละเอียดของคนที่เราจะทำใบข้อเสนอให้เขาถูกไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นรายได้ต่อปีเขาเป็นเท่าไหร่นะคะ เพศอะไรชายหญิงนะคะ วันเดือนปีเกิดวันไหน อายุเท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะ ทำอะไรอยู่ อาชีพการทำงานเป็นยังไงบ้าง ภูมิลำเนาอยู่ที่ไหนอะไรเงี้ยค่ะ เราจะต้องกรอกให้เขานะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะ รายได้ต่อปีเขาเป็นเท่าไหร่คะ เป็นเท่าไหร่คะ โอเคนะคะ คนนี้รายได้ต่อปีเขาอยู่ที่ สองแสนหนึ่งหมื่นหกพัน บาทนะคะ ปึ้งนะคะ เพศหนูเป็นเพศอะไรลูก โอเค เพศหญิงนะ โอเค ปึ้งนะคะ เกิดที่เท่าไหร่ อ่า เกิดวันที่หนึ่งหรอ พฤศจิหรอ พศอะไรคะ โอเค อุ้ยเกิดพศเดียวกันเลยอะ เนื้อคู่กันปะเนี่ย ไม่ใช่ เธอเป็นผู้หญิง เธอจะเป็นเนื้อคู่ฉันไม่ได้นะ ไม่ได้ ไม่ได้ อ่ะ แล้วแล้วมันก็จะขึ้นมาให้ พอเราใส่หัวเดือนปีเกิดของเขาไปนะคะ มันก็จะขึ้นอายุมาให้เลย ก็คืออายุ ยี่สิบหก ปี แน่เขารู้เลยฉันอายุ ยี่สิบหก นะ เฮ้ย ฉันยังสาวอยู่ ฉันยังไม่แก่นะคะ ใส่ขั้นอาชีพของเขาไปค่ะ ภูมิลำเนาเขาอยู่ที่ไหนค่ะ กรุงเทพปริมณฑลหรือว่าต่างจังหวัดก็ใส่ไปนะคะ ต่อมาค่ะ มาดูที่แบบประกันนะคะ ในส่วนของ สบายกระเป๋านะคะ ตัวนี้ค่ะ มันเป็นแบบประกันของสัญญาเพิ่มเติมถูกไหมคะ ทีนี้ค่ะ สัญญาเพิ่มเติมนะคะ มันจะต้องมีคู่กับสัญญาหลักถูกไหมมาเลือกสัญญาหลักมาก่อนนะคะ มันถึงจะให้เราเลือกสัญญาเพิ่มเติมได้นะคะ สัญญาหลักฉันจะเอาอะไรดี ฉันจะเอาอะไรดีอ่า วันนี้ฉันอยากได้อ่าอยุธยาชีวิตมั่นคงละกันเนาะขอ เอ แปดสิบห้า ทับ X ละกัน ฉันขอชำระเบี้ยแบบ สิบปีละกันเนาะ จำนวนเงินเอาประกันภัยแบบเบาๆละกันเนาะ ไม่เอาห้าหมื่นจ้ะ ปึ๊บ ปัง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  หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้าน และโอเค ฉันจะเอาเงินหนึ่งล้านบาทเป็นทุนชีวิตของฉันนะคะ นี่มันก็จะขึ้นมาให้ว่าเป็นสัญญาเพิ่มเติมอะไรได้บ้างที่เราสามารถแนบลงไปในสัญญาหลักนะคะ เรานะคะจะแนบในส่วนของสบายกระเป๋านะคะ แล้วก็คลิกเข้าไปเลยค่ะ ปังไหนล่ะ ไหนล่ะ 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 นี่นะ ใช่ไหม ใช่นะคะ เปิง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 นะคะ แล้วเราสามารถเอาอะไรได้อีกคะ โอ พี ดี ค่ะ เอามาเลยค่ะ คลิกตึกเข้ามาแล้วค่ะ นี่ห้าร้อยบาทนะคะ แล้วค่ะ เราสามารถเอาอะไรได้อีกไหมคะ เอาได้ค่ะ แต่ว่าอะไรคะ แต่ว่าตอนนี้เราอยู่ที่สบายกระเป๋าถูกไหมคะ เราเอาแค่ในส่วนของสัญญาสุขภาพสบายกระเป๋าไปก่อนนะคะ อันอื่นค่อยว่ากันนะคะ หรือว่าอันอื่นก็ไปดูในแบบประกันอื่นนะคะ มาพอเราเลือกได้แล้วปุ๊บ เราไปที่ไหนคะ เราไปที่จัดทำใบข้อเสนอถูกไหมคะ ฟัมนะคะ เราก็ต้องใส่ข้อมูลเราลงไปนะคะ ใส่เบอร์โทรศัพท์ลงไปค่ะ นะคะ ภาคหน่วยงานอะไรก็ใส่ลงไปให้เรียบร้อยนะคะ ตัวนี้ค่ะ ตัวของข้อเสนอนี้จัดขึ้นกับใครแล้วก็ใส่ไปนะคะ ฉันจะจัดทำให้กับใครดีคะ อ่า แจฮยอนค่ะ สามีของดิฉันเองนะคะ แจฮยอนนะคะ ปึ๊ก นามสกุล เจฮยอนค่ะ รู้เลยไม่ใช่ติ่งนะคะ อ่า แต่ว่าชอบเพราะความหล่อเท่านั้นเองค่ะ ปึ๊บนะคะ เรียกดูรายงานเลยค่ะ มาดูว่าสามีดิฉันนะคะ จะได้ความคุ้มครองอะไรไปบ้างนะคะ และจะต้องจ่ายเบี้ยประกันไปเท่าไหร่นะคะ นี่ค่ะ เจฮยอนของ ว้าย ฉันลืมไป ฉัน ฉันลืมไปเลยนะคะ ฉันใส่เป็นเพศหญิงนะคะ ไม่เป็นไร มองข้ามไปก่อนนะคะ อ่ะ ปึ๊บนะคะ ในส่วนของแบบประกันนี้ค่ะ มันก็จะขึ้นความคุ้มครองมาให้นะคะ ซึ่งความคุ้มครองเนี่ย มันก็จะกระจายมาเลยว่าในส่วนของสัญญาหลักว่าเป็นอะไรนะคะ ชำระเบี้ยกี่ปี ทุนประกันเท่าไหร่ เบี้ยเท่าไหร่นะคะ มันก็จะขึ้นมาให้ค่ะ ในส่วนของสัญญาเพิ่มเติมนะคะ มันก็จะขึ้นมาให้ตามที่เราใส่ลงไปเลยนะคะ หรือจำนวนเงินเอาประกันภัยที่เราใส่ลงไปเลยค่ะ มันก็จะขึ้นในส่วนของตารางผลประโยชน์ตรงนี้ให้ค่ะว่าเบี้ยเป็นเท่าไหร่นะคะ สรุปรวมทั้งหมดค่ะ เบี้ยที่จะต้องจ่ายไปคือ แปดหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเอ็ด บาทนะคะ เมื่อเขามีการชำระเบี้ยมาค่ะ ก็จะได้รับความคุ้มครองดังต่อไปนี้นะคะ หนึ่งค่ะ ผลประโยชน์ทางด้านการสะสมทรัพย์นะคะ ตัวนี้ค่ะ คืออะไรคะ คือเมื่อครบกำหนดสัญญาค่ะ ตัวนี้ค่ะ แจฮยอนนะคะ เมื่ออยู่จนครบอายุเท่าไหร่คะ แปดสิบห้า ปีนะคะ ก็จะได้อะไรคะ ก็จะได้เงินครบกำหนดสัญญาถูกไหมคะ ซึ่งตัวนี้ค่ะ จะเป็นเงินครบกำหนดสัญญา หนึ่งล้านบาทที่เขาเป็นที่เขาเอาเป็นเงินประกันภัยของเขานะคะ รวมกับอะไรคะ มีโอกาสนะคะ จะได้รับเงินเอาประกันภัยเพิ่มที่สิทธิสะสมขึ้นไปอีก หรือนะคะ โอกาสรับเงินปันผลเพิ่มเข้ามาค่ะ ถ้าเกิดว่าแจฮยอนของฉันตุเย่มารุโกะไปนะคะ ตัวนี้ค่ะ เขาก็จะได้รับความคุ้มครองในส่วนของอยุธยาชีวิตมั่นคง เอ แปดสิบห้าทับสิบ หรือว่าในส่วนของสัญญาหลักนั่นเองค่ะ คือเท่าไหร่คะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือว่าตามจำนวนเงินเอาประกันภัยที่เขาได้รับเลยค่ะ คือ หนึ่งล้านบาทนะคะ อาจจะนะคะตัวนี้ค่ะมีความคุ้มครองอื่นๆเพิ่มเข้ามาอีกนะคะ ตัวนี้ค่ะ เพราะว่ามันยังไม่ได้รวมผลประโยชน์จากการเอาเงินประกันภัยเพิ่มพิเศษสะสมเข้ามานะคะ ซึ่งนี่ค่ะคือแบบประกันนะคะ ในส่วนของสัญญาเพิ่มเติมประกันสุขภาพในส่วนของสบายกระเป๋านะคะ เจอกับฟางนะคะในแบบประกันหน้าได้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ See you again นะคะ